สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ได้พระสิบชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นพิมพ์สมาธิใหญ่นะครับผมได้มา1องค์นะครับ เดี๋ยวจะมาลงกล้องให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับ โดยรวมพระองค์นี้นะครับ ก็คือ ถ้าถามผมก็คือผมว่าสวยแล้วนะครับ เนี่ยคือรูปทรงท่านนะครับ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ล่ำใหญ่นะครับนี่ครับ ดูเศียรท่านนี่ครับ องค์นี้ถือว่า เป็นพระสวยที่มีเสน่ห์เลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็พระมีลักเก่าด้วยนะครับ นี่ครับ ลงรักเก่าด้วย นี่ครับพี่ๆก็คือ อันเนี้ย ด้านหลังนะครับพี่ๆผมเข้าใจว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะมีการฝนนะฮะ ฝนแต่งให้เรียบนะครับ เพราะว่าผมสังเกตจากอันนี้นะครับพี่ๆ ก็คือเนี่ย อันนี้เป็นหลังเดิมนะครับ ที่จะเป็นเนี่ยมีชาติเก่าด้วยนะครับพี่ๆ ชาติเก่าที่แบบยังแดงๆให้เห็นอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ ผมสันนิษฐานว่าพระองค์เนี้ย เจ้าของเดิมครับ น่าจะมีการ เลี่ยมใส่ตลับทองหรือว่าตลับเงินไว้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจากการที่เขาแต่งขอบครับ เขาแต่งขอบให้บางนะครับ ฝนพระให้บางครับ เพื่อที่เวลาเราเข้ากรอบ พระก็จะดูสวยนะครับ จะไม่หนาเกินไป เพราะว่า พื้นฐานเลยพระสิบชาติส่วนมากจะหนานะครับ แต่ว่าบางก็มีนะครับ แบบบางๆ แต่ว่าหลักๆเลยจะหนา น่าจะหนากว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยเขาน่าจะมีการฝนแต่งไปนะครับ แต่ว่า อาจจะใช้กระดาษทรายฝนนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะเป็นเครื่องเจียเลยนะครับ แบบเจียปาดไปเลยนะครับ แต่คือเนี่ย ที่ปาดไปส่วนตรงเนี้ยที่ยังเห็นอยู่นะครับ ก็คือมันเป็นแบบว่า บุ๋มบุ๋มฮะ เป็นร่องแบบบุ๋มบุ๋มลงไปเงี้ยทำให้ ไม่มีการโดนนะครับ ก็เลยแบบเลยไปเนี่ยให้เราเห็นแบบเดิมๆอยู่ตรงนี้ครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะส่อง ลงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยครับพี่ๆ พระถือว่ารักเก่าเลยนะครับพี่ๆ แต่องค์นี้ไม่มีทองนะครับ ไม่มีทองเก่ามีแต่รักเฉยๆ โอ้ถ้าเกิดมีทองนี่คือแบบ คลาสสิกมากนะครับพี่ๆ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่แบบผมถูกใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับพี่ๆ พระท่านยังติดหน้าตาอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ เนี่ยใบหูก็ยังเห็นนะครับ เนี่ยมีกดติดอยู่นะครับพี่ๆ เนี่ยครับพี่ๆดูลักนี่ครับ ลักเก่าเลยนะครับ ส่วนเกจด้านบนนะฮะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ยังกดนูนมีมิตินะครับ เนี่ย พี่ๆดูพระพักตร์ท่านนะครับ เนี่ย อ้วนแล้วก็ใหญ่มากนะครับ เนี่ยส่วนตรงวงแขนเนี่ยครับซอกแขนเนี้ยลึกมากนะครับพี่ๆคือกดลึกมากครับ เนี่ยเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่น่าเลี่ยมใช้มากๆนะครับ เนี่ย คาบกุคาบอะไรเก่าๆเงี้ยครับพี่ๆดูคาบลักครับ สังกตินี่ก็แบบว่า ตั้งขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพี่ๆ เดี๋ยวแบบ มือสั่นๆผมขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย ยังเห็นชัดนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น เส้นรายละเอียดความคมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆก็คือเนี่ย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ยังเห็นนะครับ อันนี้รักแบบว่าถูกใจมากเลยนะครับพี่ๆพระองค์นี้ เนี่ยด้านข้างเขาก็จะบางเลยนะครับ ก็คือเห็นเราเห็นชั้นดินเงี้ยเราก็ดูง่ายอยู่แล้วนะครับพี่ๆพระองค์เนี้ยก็คือแบบเนี้ยเขาฝนแต่งแบบว่าสวยงามมากครับแต่งแบบเหมือนเท่ากันเลยอ่ะ ผมว่าน่าจะแบบถอดมาจากตลับเลยด้วยซ้ำแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับที่ผมบอกพี่ๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นหลังเดิมนะครับพี่ๆเนี่ย ถ้าเดิมๆเลยจะเป็นแบบนี้ส่วนในตรงเนี้ยที่โดนกระดาษทรายหรือว่าโดนเครื่องเจียออกไปนะครับเนี่ยก็จะเห็นชั้นดินที่เปิดออกไปนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นสังเกตได้จะเห็น ร่องแกบที่หลุดออกไปนะครับ เพราะยิ่งเปิดออกไปแบบนี้เรายิ่งดูง่ายนะครับ เราจะดูง่ายกว่าตอนที่เป็นหลังเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรอยนิ้วเลยนะครับรอยนิ้วมือ เนี่ย แล้วก็มีร่องชาติเก่าๆไว้ด้วยครับเนี่ย ผมว่า ถ้าตอนเดิมๆอะครับพี่ๆตอนที่ ไม่ได้เจียออกอะผมว่าน่าจะคลาสสิกมากครับถ้าข้างหลังเนี่ย เป็นแบบว่าชาติติดแบบเป็นรอยนิ้วมือเต็มๆนะโอ้โหผมว่ามีเสน่ห์กว่านะครับแต่อันเนี้ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับพี่ๆคือพระเนี่ยไม่ได้หักไม่ได้ซ่อมเลย แต่เพียงแค่ว่าเจตนาของเขาเนี่ยอาจจะแบบ เพื่อเวลาเราไปใส่กรอบอะน่าจะสวยครับเพราะว่า ถ้าเกิดเดิมๆเนี่ย ด้านหลังท่านอาจจะเป็นแบบสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยครับใส่กรอบก็น่าจะแบบลำบากหน่อยเนี่ยครับ โดยรวมถือว่าดูง่ายครับพี่ๆนี่ครับดูด้านข้าง พี่ๆดูชั้นดินนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาแค่องค์เดียวนะครับ <laughs> เช่ามาก็ราคาก็ถือว่า ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับพี่ๆคือพระฟอร์มเนี้ย ราคาแบบต่ำๆอ่ะไม่มีหรอกพี่แบบประมาณ1,000 กว่าบาทหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าซื้อไม่ได้หรอกครับถ้าเป็นมือใหญ่ๆเปิดอ่ะก็ต้องมี 3,500 4,000 นะพี่ๆพระฟอร์มแบบเนี้ยครับ พี่ๆลองไปดูลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ ลองดูหลายๆที่แบบ เวลาเข้ามาพูดคุยมาทักหาผมเงี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับพี่ๆซื้อไม่ซื้อผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เรามาคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดราคาตรงกันเราก็อาจจะได้เสียกันได้ซื้อกันนะครับแต่ถ้าเกิดราคาไม่ตรงกันเราก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับพี่ๆใช่ครับ คือพระมันก็มีหลายสภาพนะครับพี่ราคาหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับแต่ว่าพี่ๆจะรับสภาพของพระราคาหลักร้อยได้หรือเปล่า พระราคาหลักร้อยจะมีสภาพแบบนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับพี่ๆคือสภาพที่แบบท่านติดรูปทรงชัดเจนหมดเนี่ยครับสัดส่วนได้ ดูแล้วมีเสน่ห์แบบเนี้ย ราคาก็ต้องไปอีกระดับหนึ่งครับพี่ๆ องค์เนี้ยถ้าเกิดพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดราคาแบบตรงกันก็อาจจะมีการซื้อขายกันถ้าไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับพี่ๆคือตัวผมเองอะพระแบบเนี้ยผมก็เก็บได้ครับเพราะว่า เป็นองค์ที่ผมถูกใจเงี้ยผมชอบอะครับ พี่ๆลองดูเอาแล้วกัน พี่ๆลองดูสัดส่วนนะฮะ แบบ มีมิติแล้วก็สมดุลกันมากๆนะครับ แล้วก็กดลึกด้วยแล้วก็แบบเนี่ยวงแขนอะไรเงี้ยสวยงามมากนะครับ ช่วงนี้ก็ พระก็เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับพี่ๆพระที่แบบจะมีฟอร์มสวยๆมีอะไรแบบเนี้ย เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับ ส่วนมากมือใหญ่ๆก็เก็บเข้าลังหมดนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้ถูก อย่างแต่ก่อนแล้วนะครับพี่ๆ พระสิบชาติเนี่ยไม่ใช่พระน้ำจิ้มอย่างแต่ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งคนที่เล่นพระสิบชาติจะรู้ดีนะครับว่าพิมพ์สมาธิใหญ่เนี่ยก็เป็นพิมพ์ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็อยากได้ไว้ใช้ติดตัวกันนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นมารวิชัยหรือว่าพิมพ์สมาธิก็ดีหมดแหละครับถ้าเป็นพระสิบชาติ ไม่จำเป็นต้องเป็นกุวัดกระชายหรือว่ากุไหนนะฮะขอให้เป็นพระสิบชาติผมว่าดีหมดนะครับ เนี่ยครับพี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆก็เอา พระมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน ส่วนถ้าเกิดผมได้พระสิบชาติเข้ามาใหม่ผมก็จะมาทำคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถูกใจดูแล้วชอบถูกใจก็ลองเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งID Line ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผม พี่ๆก็ลอง ติดตามนะครับผมจะมีช่องทางการติดตามก็ไม่ว่าจะเป็นเพจของผมหรือว่ากลุ่มไม่งั้นก็ Facebook นะครับพี่ๆก็ลองไปดู พระ ราคาที่ผมขายก็ได้นะครับ แบบไม่ต้องรีบนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าเข้ามาศึกษาใหม่มาดูเงี้ยยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะครับพี่ๆ ดูก่อนนะครับว่า ราคายังไงแล้วพี่ๆก็ลองไปถามดูท่านอื่นดูก็ได้ครับ ว่าหน้าพระประมาณเนี้ยพี่ๆเขาเปิดกันอยู่เท่าไหร่ ผมเชื่อได้เลยว่าพระฟอร์มแบบเนี้ย ไม่มีใครขายแน่นอนครับ ราคาแบบพันกว่าบาทเนี้ยผมกล้าพูดได้เลย ฟอร์มแบบเนี้ยถ้าเป็นมือใหญ่ๆเปิดอะ ต้องมี 3,000 อัพไม่งั้นก็ 4,000 อัพแน่นอนครับผม ถ้าพระแบบเนี้ยมีราคาพันกว่าบาทอะติดต่อหาผมได้นะฮะ <laughs> ผมรับซื้อมีเท่าไรผมซื้อหมดนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ